สวัสดีครับ FC คนชอบมีดครับ วันนี้พบกับน้าตี๋ในช่องคนชอบมีดครับ มีมีดพกเล็กเหล็ก AUD 15 ครับ ตัวนี้เป็นเหล็กต้านสนิมค่อนข้างสูงเลยนะครับ ถ้าเทียบเท่ากับเหล็กบ้านเราก็เหล็ก N695 เลยทีเดียวครับ แต่นะครับแต่ตัวนี้ราคาถูกกว่าเยอะหลายๆเท่าเลยนะครับ ราคานะครับมีดพร้อมซองคายเหล็กครับอยู่ที่ 500 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ มาดูสเปคของตัวมีดกันครับ สวยงามมากๆครับ เป็นงานขัดขาวครับกึ่งเงาครับ ความยาวของใบมีดครับวัดจากกึ่งกลางนะครับ ความยาวอยู่ที่ 4.7 นิ้วครับ 4 นิ้ว 7 หุนนะครับเนี่ยเราวัดจากตรงนี้ครับส่วนที่เป็นเหล็กนะครับ 4 นิ้ว 7 หุนครับ 4 นิ้ว 7 หุน 4.7 นิ้วความกว้างครับ อ๋อแป๊บหนึ่งนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 1.1 จุดเท่าไหร่เนี่ย 1.2 ครับ 1.2 นิ้วนะครับ ส่วนที่ยาวที่สุดนะครับ 1.2 นิ้ว 1 นิ้ว 2 หุนความหนาครับ ความหนาอยู่ที่ 4 มิลครับ แป๊บนึง 3.5 มิลครับ 3.5 มิล นี่หนา 3.5 มิล ยาว 4.7 นิ้ว กว้าง 1.2 นิ้ว สวยงามมากครับ ด้ามจับเป็นด้ามจับ G10 มีท้ายด้ามนี่เปิดขวดน้ำได้ เห็นไหมครับ ตรงนี้เปิดขวดน้ำได้ แล้วก็ตรงปลายแหลมๆตรงนี้ครับ เอาไว้ทุบของแข็งได้ครับ สวยงามมากๆครับ 500 บาท ครับ 500 บาทเท่านั้นเอง มาดูครับซองใส่มีด เป็นซองคายเด็กสีดำด้าน พร้อมตัวหนีบตัวล็อกเข็มขัด นี่สีดำด้านคายเด็กเขาจะผิวขรุขระนิดๆเนี่ยครับของแท้ต้องแบบนี้นะครับ สวยงามมาก ราคาถูกจริงๆครับ500 บาทแล้วได้เหล็กต้านสนิมด้วย แล่หั่นซอยนี่สบายเลยนะครับ เพื่อนๆสนใจครับแอดไลน์ใต้คลิปมาหาน้าตี๋ได้ครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องคนชอบมีดด้วยนะครับ สวัสดีครับ